โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนก่อน แล้วเขาก็ไปข้างบนค่ะเด็กๆ
อ๋อเขาทำให้มันเป็นลาย
cotton candy ของเราใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วอุ้ยขยับขยับไปไหน
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ <laughs> น้องเบลล่า ตอนนี้น้องเบลล่ามาอยู่ตู้อะไรอ่ะ ตู้หมีน้อย
ตู้ทำสาย
มันเหมือนตู้หมีน้อยเป็นรูปหมีเลยนะ น่ารักมาก
ไม่ดูด้านบนไปให้ผิด
สรุปว่ามันเป็นตู้ทำสายไหมนะคะเพื่อนๆ โอ้ cotton candy ค่ะ
โอ้
นี่ นี่ไง มีทั้งรูปหัวใจ รูปดอกไม้ นี่
ลูกผีเสื้อก็มี
สรุปว่าน้องเบลล่าจะซื้ออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
สายไหม
เออ ขนมสายไหมนะคะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ อ่านสิ อ่านสิ นั่นน่ะ ข้างล่างนั่นน่ะ
เออนั่งนั่งไม่ออก
cotton candy ค่ะ
ขอ
แต่ว่าเราอ่ะก็ยังไม่เคยกดเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกดนะ นี่น้องเขามีเขามี step การกดอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้เลือกบนหน้าจอนะน้อง เลือกซื้อบนหน้าจอแล้วไป step ที่สอง เลือกสายไหม
เลือก
step ที่สาม
กดว่าจะคิดเงินแบบไหน
เลือก อ่าเราจะจ่ายยังไงนะคะ จ่ายเงินสด
เงินสดหรือเครดิต
อ่าหรือสแกนจ่ายแล้วก็รับสายไหมตรงนี้เลยนะ โอเค น้องเบลล่าพร้อมไหม เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันเลยไหม
ได้ค่ะ โอเค
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเราลองไปทำ step ที่หนึ่งกันค่ะ
เลือกภาษา
กดเลือก เลือกซื้อหน้าจอ น้องเบลล่า เดี๋ยวก่อน เขาให้เลือกภาษา
ต้องกดภาษาไทยแล้วค่ะ
อุ้ยเราฝึกภาษาไหมมีภาษาอังกฤษด้วยนะ
ไม่เอา ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
ภาษาไทย อ๋อ เขามีรูปค่ะ ให้เลือกนะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองไปเรื่อยๆเลยเนี่ย
อุ้ยมีแบบสีขาว
มีหลากหลายมาก โอ้โห มีทั้งหมด สามสิบสอง แบบนะคะเพื่อนๆ แล้วดูสิว่าน้องเบลล่าจะเลือกแบบไหน อุ้ยมันมีทั้งรูปดอกไม้ค่ะ รูปหัวใจนะคะ มีแต่ละสีคือต่างกัน โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อันนี้ แปดสิบ บาท
เนี่ยจะเริ่ม
หลากหลายราคาด้วยนะ อันนี้ แปดสิบ อันนี้ เจ็ดสิบ ค่ะ เฮ้ย เอาที่ถูกสุดไหม อ๋อ ถ้าถูกสุดอะ สีมันก็จะแบบว่าเป็นสีเดียวกันค่ะ แต่ถ้ามันเป็นสีแบบแตกต่างอย่างเงี้ยค่ะ มันจะราคาแพงหน่อยนะ
อยากได้อันเนี้ยอยากได้อันเนี้ย
โอ้ น้องเบลล่าจะเอาแบบนี้ แบบราคาแพงเลยนะแปดสิบบาทเลยนะ
แบบนี้เอาแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ดีกว่า
โอ้เล่นของแพงเลยนะแปดสิบเลยนะนะแน่ใจ
แน่ใจค่ะหนูจะกินค่ะ
โอเค โอเคน้องเบลล่าเลือกแปดสิบบาทค่ะลองดูหมายเลขสอง
บัตรเครดิตหรือ
เอ๊จ่ายด้วยบัตรเครดิตอ่ะบัตรเครดิตก็ได้มีมีบัตรเครดิต
เงินสดคะ ไม่เอามาให้ดูก่อนค่ะ
โอเคจดด้วยบัตรค่ะ มามีจะจ่ายบัตรนะแล้วเขาให้บัตรรูดใช่ไหม
ใช่มีเสียบ
ต้องเอาบัตรเสียบแบบนี้ค่ะถ้าจ่ายผ่านบัตรอ่ะได้แล้ว
เฮ้ยนี่เขากำลังทำ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเขากำลังทำค่ะเด็กๆไหนดูขั้นตอนการทำสิ
เย้สายไหม
โอ้ยเฮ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 ้ยไปไหนก่อนแล้วเขาก็ไปข้างบนค่ะเด็ก
อ๋อเขาทำให้มันเป็นลาย
ๆอ๋อลวดลาย
เฮียเฮียเฮียออกมาออกมาเดี๋ยวเขาไม่เห็น
น้องถอยออกมาเพราะว่ามันเป็นเสื้อน้อง
นี่ไงนี่ไงทำเป็นลวดลายแล้วค่ะพี่ไบเบิ้ล ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว
ขึ้นมาไปดูใกล้ๆได้นั่งเหมือนพี่เบิ้ล
สายไหมของเราใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ โอ
ว้า
้
ว
เดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่าลวดลายด้วยนะน้องเบลล่าเลือกที่มีลวดลายด้วย น้องเบลล่าตื่นเต้นเปล่า
มีมันไม่มีสีอ่ะ
ยังยังมันยังไม่เสร็จไงเขากำลังม้วนอยู่ค่ะเด็กๆ
ต้องม้วนแล้วค่อยทำให้มีสีเหรอคะ
ใช่ค่ะต้องรอเลยตอนนี้ต้องรอโอ้โห cotton candy ของเราใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วอุ้ยขยับขยับไปไหน ขยับไปไหนก่อน นี่ไงเขากำลังทำลายเลยเห็นไหม
น้องอยากให้เขาทำสีแล้วอ่ะ
โอ้เขาก็ค่อยๆแตะค่อยๆแตะนี่ทำเป็นลายรูปดอกไม้ค่ะนี่ เฮ้ยน้องหมุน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 
มี มันมีให้ดูอีกข้างหนึ่งด้วยมีกลิ่นด้วย อุ้ยมีตรงนี้มีกลิ่นด้วยข้างเนี้ย
มีกลิ่นด้วยเหรอโอเค
มีตรงนี้ข้างในมีไอด้วยนะมีดูจากตรงนี้
โอ้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะเริ่มเป็นรูปดอกไม้แล้วค่ะเด็กๆ
ว้าวสวยอ่ะ
โอ้โหเห็นมุมนี้เราเห็นเป็นรูปดอกไม้ชัดเจนนะคะ ว้าว อุ้ยนี่ไงเขากำลังทำดอกไม้ให้น้องเบลล่าได้แล้วรับเลย รับเลย ได้หรือยัง ได้ยัง รับมาเลยค่ะเอา
ใหญ่อ่ะ
โอเคเอ้ยไหนขอดูหน่อยน้องถูกใจไหมอ่ะ
ถูกใจค่ะ
อุ้ยดูรายละเอียดเป็นแบบว่ารูปดอกไม้ค่ะนุ่มไหม
นุ่มมากเลย
บึมบึมเอ้ยนุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ อาจจะลองกินหรือยัง
บ้านของจริง
กินได้เลยอ่ะแบ่งกันชิม โอ้โห เป็นยังไงอร่อยปะ
ละลายในปากเร็วมากเลย
เอ้ยมันนุ่มเลยไหมดูสายไหมจริงๆเลยอะสมชื่อขนมสายไหมเลยอะ เป็นยังไงพี่ไบเบิ้ลรสชาติ มีแต่ความหวานอย่างเดียวเลยใช่ไหมโอ้โห นี่เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็มาใช้บริการที่ตู้ cotton candy ได้ นี่ มีตามห้างทั่วไปเลย โอ้โห มีว่านะ ดู
ใหญ่มากมีคุ้มมากเลยค่ะแปด
ดอกของเราแหว่งไปแล้วค่ะ โอ้โห พี่เบิ้ลเร็วๆจะหมดแล้วค่ะ ไบเบิ้ลเบลล่ากินกันจะหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตู้นี้เลย cotton candy หรือว่าขนมสายไหม โอ้ยแย่งกันอะไรขนาดนั้น มันอร่อยขนาดนั้นเลย ค่อยๆกินค่ะลูกค่อยๆกิน
นานๆทีจะได้กินสายไหมค่ะ
นี่ เรา เรามาถึงเปลือกข้างในแล้วนะที่เป็นดอกไม้แล้ว อันนี้สีอะไรอะ่ะ น่าจะเป็นสีเหลืองเนาะ
เหลืองค่ะ เนี่ยอย่าเพิ่งกินเกสรมันนะ
อ่าแล้วเกสรมันเป็นสีอะไรคะ
ชมพูค่ะ
สีชมพ
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงดึงได้ด้วย
ู เฮ้ยแล้วก้านมันเป็นพลาสติกหรือว่ากระดาษ
กระดาษค่ะรักโลก
อ่าเป็นกระดาษรักโลกใช่ปะเยี่ยมมาก อ่ะกินพร้อมกันเลย โอ้โหแปดสิบบาทนะคะ ถือว่าราคาแพงไหมคะ แพงนะคะ <laughs> นานๆครั้งค่ะ โอเค ให้เด็กๆได้ลองซื้อแล้วก็ได้ลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวมามี่ขอลองชิมหน่อยสิอุ้ย โอ้โห
นี่ดูสิน้องกัดไปแล้วมันเป็นสายรุ้งอ่ะ
ใช่มันแบบนุ่มนิ่มมากเลยค่ะ
ไม่รู้สิน้องกัดไปน้ำลายมันเกาะมันเป็นน้ำตาลแล้วมันก็เป็นสายรุ้ง
โอ้ มันละลายในปากเราเร็วมากเลยนะคะ เด็กๆโอ้โห
ใช่ค่ะ
แต่หวานละมุนมากไม่หวานเยอะเลยนะ เป็นยังไง อ่ะ ขออีกหน่อยนึง ปึ๊บ นี่ค่ะ ยืด
หน่อยนึง
เป็นเหมือนปุยเมฆเลยนะ แบบนี้เลยนะ
เหมือนสายไหมที่มาจากปุยเมฆ
โอ้โห
นี่มีถ้าเกิดว่าหมามีเอามาค่อยๆ เอามายัด มันก็จะเริ่มแข็งขึ้น
มันจะแข็งอะค่ะ
เออ มันก็เป็นน้ำแข็งอัดก้อนไงคะพี่ไบเบิ้ล
น้องจะทำให้แข็ง
ตอนนี้ กินกันเสร็จหรือยัง
ตอนนี้มันแข็งมากๆแล้วก็จะกิน
ทำไมมันเละอย่างนั้นล่ะคะพี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่า
น้องจะทำให้มันแข็งมากๆ มันจะได้กินยาก
เละแล้วค่ะไบเบิ้ลเบลล่าอ่ะพี่เบิ้ล มันมีเหลือไปเลย หวานนะคะ กินเยอะก็ไม่ดีนะ
โอ้โห
เพราะมันเป็นน้ำตาลเด็กๆ กินแล้วอย่าลืมไป
แปรงฟัน
โอ้ยไม่งั้นฟันจะผุไหนดูฟันดิ โอ้โห ฟันอยู่ครบนะ ไม่ผุเลยใช่ปะอ่า โอเค และนี่ก็คือการรีวิวนะคะ ซื้ออะไรนะ ขนม
สายไหม
สายไหมจากตู้กดนะคะ ราคา แปดสิบบาท โอเคน้องเบลล่าชอบปะ
ใส่ได้ใหญ่มากเลยอะค่ะ
แล้วน้องเบลล่าชอบไหม
ชอบค่ะแล้วมันก็ได้ใหญ่มากเลยด้วย
โอเคสนุกไหมวันนี้เรามากดตู้สายไหมกัน งั้นเรากินหมดละเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านแล้วค่ะน้อง ไป bye bye เพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไบเบิ้ลเบลล่าด้วยค่ะ bye bye กลับบ้านแล้ว
ค่ะ
โอ้โห
อร่อย
อร่อยตู้ candy bye bye นะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาใช้บริการใหม่นะ ไปกลับบ้านเร็ว
Goodbye.